ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ1ล้านบาทอายุ3ปี11เดือนอัตราดอกเบี้ย 3.3% ต่อปีจะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วเท่าไหร่ตัวหุ้นกู้ตัวนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งแล้วก็ทุก การลงทุนเสมอนะครับ
โดยหุ้นกู้นะครับแบ่งออกเป็นวงเงินนะครับหุ้นกู้ อายุ3ปี11เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 3.3% นะครับเสนอขายไม่เกิน30ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 30,000 ล้านบาทนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนโดยโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับวงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนวงเงินทั้งสิ้นไม่เกินนะครับ 300,000 ล้านบาทนะครับณขนาดใดขนาดหนึ่งเสนอขายหุ้นกู้นะครับ3ให้กับนักลงทุน3แบบนะครับ 1. ผู้ลงทุนทั่วไปผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปซึ่งถือหุ้น ปูนซีเมนต์ไทยนะครับจำกัดมหาชนครั้งที่ 2/2563 ซึ่งครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 หรือรหัสหุ้นกู้ SCC 24NA นะครับเพื่อการไถ่ถอนหุ้นกู้นะผู้ถือหุ้นกู้ SCC 24NA นะ 2. ผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปนะครับซึ่ง ผู้ถือหุ้นกู้นะครับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนทุกรุ่นและหรือนะครับผู้ถือหุ้นกู้บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนทุกรุ่นและหรือนะครับผู้ถือหุ้นกู้บริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนทุกรุ่นนะครับ ผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบันและนะครับ 3. ผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ถือหุ้นกู้นะครับใครก็ได้นะจะมา เรียกว่ามาซื้อนะครับมาจองซื้อก็ได้หมดเลยอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A นะครับจากบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดมหาชน โดยระยะเวลาการเสนอขายสำหรับช่วงที่1นะครับผู้ถือหุ้นกู้ SCC 24NA นะครับ วันที่เสนอขายวันที่1ถึง7ตุลาคม2567นะครับ และสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบันนะครับของ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือบริษัทในเครือนะครับอาทิได้แก่บริษัทนะครับเคมีคอลนะครับบริษัทแพคเกจจิ้ง SCGP นะ SCGC ได้หมดเลยนะครับจองซื้อวันที่25ถึง29ตุลาคม2567และผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปเลยนะที่ไม่เคยถือหุ้นกู้ไม่เคยซื้อมาก่อนนะครับก็สามารถจองซื้อได้ 30-31 ตุลาคม 2567 นั่นเองนะครับ โดยผู้ประสานงานการจัดออกและจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดนะครับ
หุ้นกู้ตัวหุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทยนั้นนะครับออกหุ้นกู้ชุดเดียวแล้วก็ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเพราะนั้น3เดือนจะได้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับมาดูกันนะเดือนที่1ถึง3เงินต้น1ล้านดอกเบี้ย 3.3% จำนวนวัน90วันดอกเบี้ยที่รับนะครับ 8,136 บาท99 สตางค์เดือนที่4ถึง6นะครับ จำนวนวัน91วันดอกเบี้ยให้รับนะครับ 8,227 บาท40 สตางค์เดือนที่7ถึง9จำนวนวัน92วันดอกเบี้ยให้รับ 8,317 บาท81 สตางค์เดือนที่10ถึง12จำนวนวัน92วันดอกเบี้ยให้รับ 8,317 บาท81 สตางค์นั่นเองรวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ 129,197 บาท26 สตางค์รับไปเลยคราวนี้อัตราดอกเบี้ยต้องหักภาษีให้จ่าย 15% 129,197 บาท26 สตางค์หัก 15% หัก 19,379 บาท59 สตางค์เหลือ 109,817 บาท67 สตางค์รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น1ล้านบาทบวกดอกเบี้ย 109,817 บาท67 สตางค์เหลือนะครับ1ล้านเท่ากับ 1,109,817 บาท67 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ1หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ2ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย